สวัสดีครับ อยู่กับผมมาสแตง ชาแนลครับผม วันนี้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นพี่หำยิ้มหน่อยสิพี่หำ สู้ สู้ นี่แหละครับ ฝนตกครับผม พลาดครับ มันลื่น มันลื่น นี่แหละครับ เหตุการณ์ที่ทุกคน ไม่อยากให้เกิดขึ้นครับ พลาดครับนิดนึง ใช้รถไถฟอร์ดพี่หำครับผม จะดึงได้ไหมครับ เอาครับ นี่แหละครับมันลื่นครับ ไปแล้วครับ ไม่ไหวครับผม ได้ครับได้ครับ โอ้โห นึกว่าไม่ได้ครับ นี่แหละครับ ฝนตกนิดเดียว ทำให้เออ ผมวิ่งมาซะเหนื่อยเลย ฝนตกถนนลื่นครับผม อุบัติเหตุครั้งนี้ก็ เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ อย่าไว้ใจถนนครับ คลิปวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ